มันไม่เบียกมีงานงานแตกอย่างเดียวที่นี่ละ
สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม
แต่ของอย่างละเท่า
ก็พบกับเรานะครับในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับ
เนี่ย
นี้ก็พาน้องเลิศลักษณ์มาเล่นกับน้องชาย
เออ ทำนี่ละทำนี่ละ
เฮ้ ยอะไรลูก <laughs> ไอ้โชว์โชว์ โชว์ใหญ่เลย น้องดาวโชว์ใหญ่เลย พี่เลิศนอนเล่นแล้วครับขาหลังขาหลัง ขาหลังขาหลัง เอ๊ะเอ๊ะ อยากเล่นกับพี่แล้วครับ ดูโกรธแล้ว โกรธแล้วครับโกรธแล้ว อ่ะน้องนอนพี่ลุกขึ้น แล้วอย่าไปทำน้องลูก ให้ดูดู ทีใครทีมันนะดาว ถึงตาพี่เลื่อนแล้ว เลิศครับอย่าไปทำน้องลูก ทีใครทีมันนะครับ เดี๋ยวพี่สักลายให้ แกล้งกันแล้วครับพี่กับน้อง โอ้โรคขาอ่อนโรคขาอ่อนแล้วโรคขาอ่อนกำเริบ ทักทายกันเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย โกรธแล้ว โกรธหรืออะไรโอ้ไม่โกรธไม่โกรธ โอ้ย <laughs> ดูท่านอน อ่ะนอนต่อแถวกันลูกนอนต่อแถวกัน ไปเร็ว ดูพี่กับน้องครับ อะไรลูก นู่นน่ะพี่เลิศเล่นสนุกแล้วนู่น พี่เลิศไป เล่นกับพี่เลิศไปดูดูดู โกงตูดแล้ว นี่เนี่ย จะ ให้เยอะ <laughs> ดูพี่กับน้องครับดูครับดู ความน่ารักของ ช้างน้อยนะครับผมความน่ารักของช้างน้อย หันตูดใส่กันแล้วไอ้ขาหลังขาหลังพี่เลิศไอ้ขาหลังทักทายขาหลังทักทาย นี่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  พี่เลิศครับ นี่ พี่เลิศทำอะไรผม เอ้ยเจ้า ซ้อมยุทธหัตถีแล้ว น้องดาวโชว์ท่ากวนใส่พี่เลิศหน่อยเร็ว ไหนท่ากวนแบบไหนลูก โชว์ท่ากวนใส่พี่เลิศหน่อยเร็ว เยอะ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  เลิศขาอย่าไปแกล้งน้องลูกเดี๋ยวโดนตาเดี๋ยวโดนตาน้อง เยอะเยอะทำอะไรลูก ไอเหยื่อพี่แล้วไอเหยื่อพี่แล้ว คือพี่เลิศจะผูก ผมจะผูกแค่ขนาดเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าพี่เลิศงาจะยาวกว่าน้องดาวนะครับผมกลัว เวลาเขาหยอกกันเดี๋ยวดู นั่งหันหน้าหากันแล้วครับดูครับดู คือเวลาเราผูกเขายาวนะครับผมกลัวงาพี่เลิศจะไปทิ่ม ตาน้องได้นะครับผม ป้องกันไว้ก่อนนะครับ นอนแล้วฝั่งนู้นนอนแล้วฝั่งนี้เป็นยังไง นอนไหมนอนไหม นอนไหมฝั่งนี้นอนไหม ฝั่งนี้นอนไหมลูก พี่เลิศนอนเล่นสบายใจเลยครับผม เย็นครับวันนี้วันอากาศเย็นสบายครับผม แดดออกลมพัดมา ก็เย็นสบายนะครับ อยากไปเล่นกับพี่แล้วอยากไปเล่นกับพี่แล้ว ยังไง ยังไงนี่ กอดงาแล้วมือกอดงาแล้ว ทำอะไรเลิศเอ้ยเยอะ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  เยอะ เอาโกรธแข่งกันละเอา เครียดแข่งกันละทีนี้ ทักทายทักทาย เอ้ยอย่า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  เนี่ยทักทายพี่เลิศทักทายพี่เลิศทักทายพี่เลิศ ดูดูดูเอ้ย ถอยละพี่เลิศถอยละดูโกรธโกรธ อะไรอะไรลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่สักยันต์ให้น้องเลย ตีใครทีมันนะครับน้องดาว <laughs> ดูท่าดูท่า เลิศครับอย่าไปแกล้งน้องลูก นอนนอนอ้อนกันแล้วนอนอ้อนกันแล้ว อย่าให้ทีน้องดาวนะเลิศนะ พี่เลิศเอ้ยอย่าให้หอดน้องดาวเด้อที่น้องดาวนี่ สุดยอดแต่ได้นานหันหน้าใส่กันละเยอะเยอะเยอะ นี่พี่เลิศนอนแล้วพี่เลิศนอนแล้วทีผมบ้างแล้วพี่เลิศเดี๋ยวโยโย พี่กับน้องนะครับนี่ ชอบเล่นแบบนี้ครับ สัญชาตญาณของช้างตัวผู้ครับจะชอบ เล่นกันแบบนี้นะครับผม อุ้ยอุ้ยอะไรนี่อะไรพี่ไม่เล่นด้วยเลิศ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  เออโอ้ยโอ้ย ดูดูครับดู เอาคักคักเอาคักคักลูกเอาคักคักเลย เอา คักคักเลยทีนี้เอาทีนี้เอาคักเลย เนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นเนี่ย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  อะไรลูก นอนก่อนนอนแงกเอ้ยตำตอหม้อ เอ้ยโอ้พูดทำพุ่นเครียดแล้ว ฝั่งนู้นโกรธแล้วครับ <laughs> ฝั่งนู้นโกรธแล้ว เฮ้ย แอบก่อนหนึ่งสองฮึบ เฮ้ยเยอะ เล่นกันแล้วครับเล่นกันแล้ว นี่เสียงอะไรเลิศ เสียงอะไรลูก ดูหลังน้องดาวครับดูหลัง น้องดาว อยู่จังได หืม นี่พี่เลิศเป็นอะไรลูก ได้ยินเสียงอะไร เสียงอะไรครับ เสียงอะไร ฮะ พยายามจะดูดปากนะครับเลิศลักษณ์ น้องชายโกรธแล้ว น้องชายโกรธแล้วเยอะเยอะต่อยนิดนึง ต่อยนิดนึง นี่เนี่ย เออ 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 โอ้โหดูครับดู อย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 ดูท่าน้องดาวครับดูท่าน้องดาว เฮ้ยทำอะไรลูกทำอะไร ฮะ ทำอะไรครับโอ้ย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 ชิมาถือพี่โอนชิมานั่งทับกันจังได นั่น มานั่งทับกันแล้ว ดูตูดฮ่า <laughs> เป็นไงล่ะ ที่น้องดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เฮ้ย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  บึงละบึงละเดี๋ยวตัดตัดตัด โอ้ยขาอ่อนขาอ่อนแล้วขาอ่อนขาอ่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ลูกขาอ่อนฝั่งนู้นเป็นไงฝั่งนู้นเป็นไงโอ้ โอ้ขาอ่อนแล้วอย่า ไม่มีใครยอมใครเลยครับ ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับนี่ มาต่อกันครับมาต่อกัน เคาะหัวเคาะหัวหน่อยแล้วเคาะ เอ๊ะเอ๊ะไม่เคาะแล้ว ลูกผู้ชายครับดู เล่นแบบลูกผู้ชายครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรลูกอะไร อะไรนี่ฮะอะไร อะไรครับพี่เลิศ อะไร เฮ้ย หน้าไม่ถึง หน้าไม่ถึงเอาหลัง เอาขาหลังก็ได้ หน้าไม่ถึงเอาขาหลังก็ได้เอ้ยมานี่พี่เลิศมานี่มานี่เลย เอ้ยโกรธโกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้ว โกรธแล้วไอ้จ้าจ้า โกรธเหรอ เฮ้ยอย่าไปตีน้องแห้งไรลูก โกรธแล้วน้องดาวโกรธแล้วดูพี่ชายโกรธแล้วเออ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  เออพี่เลิศไปจังไดพี่เลิศ หานี่ เลยครับไม่เอาลูกมาแกล้งน้อง น้องโกรธแล้วนั่นเห็นไหมน้องโกรธแล้วทำน้องน้องโกรธแล้วนั่นเห็นไหม อ่ะปูน้องก่อนอะไรอะไรนี่อะไรอะไรอะไรลูกเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ อะไรอะจ้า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 เอ๊ะเอ๊ะ หนึ่งสองฮึบเฮ้ยดีดี ดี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  ฮึบเออ ไม่ไหวครับหนักพุง หนักพุง นอนก่อนพักผ่อนพักผ่อนลูกพักผ่อนพักผ่อนเออพักผ่อนพักผ่อน เอ้ยพักผ่อนเออเอ้ย วีนใส่ละวีนใส่ละ นี่โกรธโกรธเอ้ยจ้ะจ้ะ ถ้ากวนยังไงถ้ากวน ถ้ากวนก่อน ถ้ากวนก่อนเร็ว ถ้ากวนก่อน น่ะไม่สนใจเลย ปะปะปะไปเลยปะ โอเคครับ FC สำหรับคลิปนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์นะครับคือ1กำลังใจนะครับ
ไหลดาว
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ ครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเอาบนสูงก่อนบนสูงบนสูงบนสูงก่อนบนสูงครับบนสูง บนสูงก่อน ดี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 ยังไงยกขาด้วยยกขาด้วยยกขาก่อนยกก่อนเร็ว ยกดีดี ยกขายัง ไม่สนใจเลยครับผม <laughs> บ๊ายบายครับ